สาธุ คุณผู้ชมวันนี้มาขอพรค่ะคุณผู้ชมที่เทพทันใจ สิ่งที่คู่กับการขอพรถ้าเราสำเร็จเราก็ต้องมาแก้บนใช่ไหมคะคุณผู้ชม วันนี้รายการลุยกองข่าวของเรานะคะ รวบรวมเทปแก้บนที่เรียกได้ว่ามีความแปลกไม่เหมือนใครค่ะคุณผู้ชม
ก็จะมีน้ำอารมณ์เนี่ยฮะติดไม้ติดมือเข้าไปเยี่ยมเสมอ
ทางวัดก็จะมีตะกร้อ มีว่าว มีผ้าสบายเฉียง
เจ้าค่ะ
สำหรับถวายหลวงพ่อพระร่วงซึ่งทางวัดได้จัดไว้เป็นชุดๆ
แก้บนค่ะ ยี่สิบเก้าหาบ
ค่ะ
แล้วก็ทำธุรกิจให้มีผลกำไร
พาไปที่แรกที่จังหวัดอ่างทองนะคะ วัดนี้จะแก้บนต้องมีน้ำอัดลมสีดำเท่านั้นค่ะ ที่วัดนางในจังหวัดอ่างทองค่ะ
โหหลวงพี่เจ้าค่ะ เยอะมากเลยเจ้าค่ะ
ครับ
แล้วทำไมถึงต้องแก้บนด้วยน้ำอัดลมสีดำนะเจ้าค่ะหลวงพี่
อันนี้ก็ขอเจริญพรเหตุที่สาธุชนญาติโยมทั้งหลายนั้นได้นำน้ำอารมณ์สีดำนี้
เจ้าค่ะ
มาแก้หลวงพ่อพระอุปัชฌายะนุ่มหรือเรียกเขาว่าแก้บนเกิดจากแรงศรัทธาความเลื่อมใสที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้มีต่อหลวงพ่อนุ่มเป็นเวลานานกว่า แปดสิบแปด ปีแล้วในสมัยที่หลวงพ่อพระอุปัชฌายะนุ่มท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านได้ฉันน้ำอารมณ์สีดำนี้เพื่อเป็นกระสายยาเพราะเวลาผู้สูงอายุมักจะมีปัญหาในเรื่องของลมในท้องลมในไส้พอหลวงพ่อฉันเข้าไปก็แล้วก็รู้สึกว่าอาการเหล่านั้นดีขึ้นการเดินของลมนั้นขับภาษาชาวบ้านเรียกว่าเลอออก
เจ้าค่ะ อ๋อ
รู้สึกว่าโล่งอกนั่นแหละครับลูกศิษยานุศิษย์เห็นว่าหลวงพ่อฉันน้ำอารมณ์สีดำนี้เข้าไปแล้วรู้สึกว่าดีเวลาจะเข้าไปเยี่ยมหรือกราบนมัสการสนทนาธรรมกับหลวงพ่อก็จะมีน้ำอารมณ์เนี่ยฮะติดไม้ติดมือเข้าไปเยี่ยมเสมอในภายหลังท่านมรณภาพไปแล้วลูกศิษยานุศิษย์ยังหวนรำลึกนึกถึงบารมีของท่านมาขอพรอยู่เป็นประจำหลังจากท่านเหล่านั้นสำเร็จแล้วก็จะนำน้ำอารมณ์สีดำนี้มาแก้เพราะเชื่อว่าเป็นน้ำที่หลวงพ่อชอบและโปรดปราน และวิธีการบอกให้บอกว่าวันนี้ข้าพเจ้าได้มาจากที่นี้ได้มีความประสงค์มากราบขอพรหลวงพ่อถ้ากลับไปแล้วเรื่องที่ลูกสำเร็จจะย้อนกลับมาใหม่เราอย่าไปบอกว่าต้องได้ถ้าหากเราหวังอะไรแล้วตั้งแง่ปั๊บความหวังนั้นจะเป็นทุกข์ทั้งหมดให้เราบอกว่าถ้ามีโอกาสลูกจะย้อนกลับมาใหม่แล้วเราจะรู้สึกสบายใจ นั่นแหละครับ
สำหรับญาติโยมที่อยากจะมาที่วัดเจ้าค่ะหลวงพี่มาทำบุญเจ้าค่ะ
ครับผม ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายนะครับที่มีความประสงค์จะเข้ามาทำบุญได้ที่วัดนางในธรรมิการามก็มาได้ที่วัดนางในธรรมิการามอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองซึ่งติดกับตลาดร้อยปีศาลเจ้าโรงทองมาได้ที่วัดตลอด
กราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะที่ให้ข้อมูลเรื่องของวัดนางในทั้งหมดเจ้าค่ะ
ครับ ครับผมเจริญพรครับ
แก้บนด้วยน้ำอัดลมสีดำที่จังหวัดอ่างทองไปแล้วนะคะ เราพาวนกลับเข้ามาในเขตพระนครกรุงเทพมหานครกันสักหน่อย มีวัดแห่งหนึ่งค่ะ เขามีการแก้บนด้วยตะกร้อและว่าวใครขอพรแล้วสมหวังต้องมาที่นี่ ต้องมาแก้บนด้วยวิธีแบบนี้นะคะ ที่วัดมหันนภารามค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ในพระวิหารแล้วนะคะสอบถามถึงประวัติความเป็นมาของวัดมหานภารามเจ้าค่ะว่ามาตั้งแต่สมัยไหนแล้วทำไมถึงมีพระร่วงทองคำต้องบนด้วยตะกร้อเจ้าค่ะ
วัดมหานภารามนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม
เจ้าค่ะ
โดยโอรสของรัชกาลที่สามเป็นผู้สร้างชื่อกรมหมื่นอุดมรัตนราศีเป็นผู้สร้างสร้างขึ้นในพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
ถ้าจะมาบนบานศาลกล่าวมาขอพรกับหลวงพ่อนี่คือต้องใช้ตะกร้อความเป็นมามายังไงเจ้าค่ะหลวงนะ
หลวงพ่อพระร่วงนี่ถือว่าเป็นพระร่วงมีวาจาสิทธิ์ประวัติความเป็นมาก็คือว่าสมัยแต่ก่อนเขามีการแข่งขันกีฬาตะกร้อนี่แหละก็ให้คณะต่างๆนี่มาประกวดหมายถึงว่าแข่งขันกันหลายๆรอบทีนี้คณะตะกร้อที่อยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยในช่วงที่มาแข่งก็มาขอพรว่าถ้าชนะก็มาบนมาคือมากราบมาอะไรต่างพอแข่งไปหลายรอบหลายรอบก็ปรากฏว่าชนะเลิศก็เลยว่าที่ชนะได้ก็เพราะว่ามาบนหลวงพ่อพระร่วงเอาไว้
เจ้าค่ะ
เป็นธรรมเนียมว่าการที่จะบนขออะไรก็จะนำเอาตะกร้อนี่มาถวายท่านคนที่มาขอหรือมาบนเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะแก้บนอย่างไรทางวัดก็จะมีตะกร้อมีว่าวมีผ้าสบายเฉียง
เจ้าค่ะ
สำหรับถวายหลวงพ่อพระร่วงซึ่งทางวัดได้จัดไว้เป็นชุดๆคนเราเนี่ยเจอปัญหาเจออุปสรรคยิ่งเจออุปสรรคยิ่งเจอลมต้านเท่าไหร่ว่าวก็ยิ่งขึ้นสู่ที่สูง
ทำไมต้องมีว่าวด้วยเจ้าค่ะหลวงนะ อ๋อ
สำหรับเป็นบทเรียนในการที่จะเป็นบันไดก้าวขึ้นสู่ในที่สูงๆบางคนก็ซื้อมาถวายเป็นร้อยๆชุดเมื่อได้ตะกร้อแล้วก็จะบริจาคไปให้แก่โรงเรียนตามชนบทต่างๆ
อยากให้หลวงนาฝากถึงญาติโยมที่อยากจะแวะมาขอพรกราบไหว้พระร่วงทองคำหน่อยเจ้าค่ะเดินทางมาวัดมหานภารามเจ้าค่ะ
ที่นี่วัดมหานภารามพระวิหารหลวงพ่อพระโลนี้ก็จะเปิดทุกๆวัน
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็นขอเชิญได้เลยนะ
มีมีทริคในการที่จะต้องไหว้พระร่วงทองคำไหมเจ้าค่ะ
การไหว้หลวงพ่อพระร่วงธรรมก็จะมีพระคาถาบูชา
เจ้าค่ะ
แก้บนด้วยตะกร้อและว่าวไปแล้วนะคะคุณผู้ชมพาไปดูที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะที่นี่เขามีวิธีการแก้บนที่แปลกไม่เหมือนใครด้วยการหาบน้ำแก้บนคุณผู้ชมที่วัดแห่งนี้แหละค่ะวัดโพเก้าต้นจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
การหาบน้ำแก้บนที่นี่คือมีความแปลกมากแล้วทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะลุงนง
ครับ จริงเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับ มันเกิดจากสระนี้แห้งและปลานะอยู่ในเลนในโคลนสองสี่เก้าแปด สองสี่เก้าเก้า สองพันร้อยเนี่ยทางเจ้าวาดก็ตีกลองเรียกชาวบ้านมาช่วยกันหาบน้ำเป็นการช่วยปลาด้วย
เป็นกุศโลบายอะว่าง่ายๆ
ให้อ่าใช่ให้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวัดโพธิ์ต้นแห่งนี้นะท่านจึงได้เจาะบ่อบาดาลขึ้นมาและลงเสมอเทประลองใหญ่ดูดน้ำใต้ดินที่สะอาดฝ่าและหาบกันใกล้ใกล้เพียงไปกลับประมาณ
ค่ะ
สองร้อยกว่าเมตร
วันนี้ก็คือไม่ว่าจะขอเรื่องอะไรก็ขอได้หมด
ปัจจุบันเนี่ยสอบบรรจุด้วยการเป็นทหารตำรวจข้าราชการครู
ค่ะ
แล้วก็ทำธุรกิจให้มีผลกำไรแล้วแล้วก็สุดท้ายคือการขอบุตรอยู่
ก็มา ขอบุตรก็มา
ครับ
แก้บนค่ะ ยี่สิบเก้า หามหามด้วยตัวเอง ขอให้อ่าลูกสำเร็จในหน้าที่การงาน
หาบน้ำเนี่ยจำนวนหาบขอกันเยอะขนาดไหน
หนึ่งพันหาบนี่ถือว่ามากสุดแหละ
ค่ะ
แล้วหาบคนเดียวมานอนขับหาบเองคนเดียวมานอนโรงแรมสิงห์เช้าก็มาจอดรถก็หาบทุกวันทุกวันสิบวันจบพอดีวันละร้อย
หาบเอง ขนลุก
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็คือจะมีทั้งคนที่จ้างกับคนที่หาบเองก็ยังพอมีไหมคะ
ยังมีครับหาบเองก็มี
ฉะนั้นเดี๋ยวให้ลุงนงพาเราไปดูดีกว่า
น้อยหน่อยก็ได้นะครับสักครึ่งหนึ่งครับหาบตามปกติมันก็จะไม่ไม่หลุดออก
นี่ก็เป็นกุศโลบายที่จะให้คนมาทำบุญที่นี่นะคะ
ครับ
ทีนี้อยากให้ลุงนงฝากถึงคนที่อยากจะมาขอพรแก้บน
อยู่อำเภอค่ายบางระจันเป็นถนนสามศูนย์สามสองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีนะครับ
ใครที่อยากจะมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ธรรมโชติก็มากันได้
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณลุงนงมากๆเลยค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวไปหาน้ำต่อ ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า